สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนดอกไม้งามจังหวัดเชียงราย แล้วก็เรามาอยู่กับงานถนนคนเดินนะครับ ผมนายจักรพัฒน์แก้วแสนเมือง สาขามัลติมีเดีย แล้วก็เรามาอยู่กับ
ดิฉันนางสาวทัชนกเรือนศรีชื่อเล่นปอย สาขาดิจิตอลมัลติมีเดีย
สวัสดีครับ ผมนายธราดลอุ่นเอ้ยชื่อเล่นชื่อเอิร์ธอยู่สาขาดิจิตอลมัลติมีเดีย
ทั้งสองคนรู้ไหมครับว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ไม่รู้
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ใบ้อาหารกันครับ แล้วทั้งสองคนยังได้รู้กฎกติกาหรือยังครับ
ยังไม่รู้เลย
งั้นเราไปดูกฎกติกาเลยครับ โอเค งั้นถ้าทั้งสองคนเข้าใจกฎกติกากันแล้ว งั้นเรามาเริ่มสุ่มกันเถอะครับ ใครจะเป็นคนแรกครับ
ปอยคนแรก
โอเคครับ โอเค ได้หมายเลข2ครับแล้วเป็นครับขอยืนนี่นะครับผม เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้จำไว้นะครับจำไว้นะครับคำใบ้ของคุณคือมีรูปร่างทรงสี่เหลี่ยม นิยมทำกินตอนหน้าหนาวทำมาจากข้าว มีเลือดหมูผสมห่อใบตอง โอเคครับ ตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็ได้คำใบ้ไปแล้วนะครับ งั้นเราไปดูทั้งสองคนกันเลยครับ
วันนี้นะคะเรามาเดินตามหาคำใบ้ที่เราได้นะคะ
เมื่อกี้จำได้ไหมว่าได้คำใบ้อะไรมา
จำได้ดิ
มีคำใบ้บอกว่ามีเลือดแล้วก็ห่อใบตองนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่มันเป็นอาหารของภาค
อาหารเหนือแหละ อาหารภาคเหนือแน่นอน
อาหารของภาคเหนือนะคะอาหารของภาคเหนือที่มีใบตองห่อเหมือนกันเอ้ยคิดว่าอันนี้ใช่ปะ
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่อ่ะเพราะอันนี้เป็นผัก
นี่อ่านเรา
เนี่ยเรามี backup ข้างหลังแล้วเนี่ย ดูดิ เห็น backup ไหม
เฮ้ย อ๋อ
คนตอนนี้เรายังตามหาไม่เจอเลย
ของแท้เลย นี่คือเขาแม่ง ของแท้490
ไม่มีวี่แววของอาหารเลย
ของ
ใช่เพราะว่าโซนนี้
เฮ้ยกินมา
มีแต่เสื้อผ้าเต็มไปหมดเราจะเดินตามหาไปเรื่อยๆจนเจอ
กี่โมงนะครับจะเจอ
คนเราเหมือนเจอละแต่ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม
ใช่นี้ปะเนี่ย
ใช่ไหมอ่ะ แต่ว่ามันไม่มีเลือดแสดงว่าไม่ใช่นะ
Put the garbage in. ไม่เห็นเลย
มีหรือเปล่า แต่อันนี้น่า
เอาเลือดมาผสมใน
จะไม่ใช่เหมือนกัน ตอนนี้นะอยู่ตรงแยก แต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี
อยากไปทางไหน
ขวาร้ายซ้ายดีกันไปซ้ายไปทุกคน หรืออันนั้นคะ
ไม่ใช่
ทุกคนเห็นไหม ข้าวนุกงา แต่มันคงไม่ใช่
มันไม่มีเลือด
เอา
มือไม่นิ่งเลย
ตอนนี้เรายังหาสิ่งนั้นไม่เจอเลย
เอาว่าไงครับได้ของกันหรือยัง
ยังเลย
อยาก
อ้าวอยากได้คำใบ้เพิ่มไหม
อยาก
เฮ้ยอยากได้คำใบ้เพิ่มงี้ ต้องมี challenge มีเกมให้เล่นนะเอาเปล่า
ได
รับคำท้าเปล่า
้
ได้
ได้ น้องผู้ชายน้องผู้หญิงจะรับคำท้าครับ
ขอยิงฉุบกันก่อน
มาแบบนี้จุ อืม วิดพื้นสัก10เอาเปล่า
เอา
โอเคครับ
ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ที่สะดวกเลยครับ
อันมา อันเขาเลยนะ
วิตรงนี้ไง
<laughs>
เพลงก็ได้แล้วเกิน
แต่
อะไร
แต่ไม่อาจยื้อ คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
โอเคครับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เราก็ได้คำใบ้เพิ่มแล้วนะครับร้านอยู่แถวข้างหน้าสวนตุงนะครับแถวเดี๋ยวลองเดินกลับไปแถวข้างหน้าสวนตุงนะครับเดี๋ยวจะเจอเองครับ
โอ้กรรมการลุงนี้ไม่น่ามาถ่ายด้วยเลย ร้านอยู่ตรงข้างหน้าก็ไม่บอกเดินมาตั้งไกลเหนื่อยมาก ตอนนี้นะ
อันนี้เราก็หาต่อ
เราก็มาเดินตามหาร้านที่กรรมการเมื่อกี้บอกมา ร้านมันอยู่ตรงไหนนะ
ร้านอยู่ตรงหน้าสวนตุง หน้าทางเข้าสวนตุง
หน้าทางเข้าสวน
เอาละลืมทางเข้า
ซึ่ง ก็ไกลอยู่จากตรงนี้ คนเยอะมาก แต่ตอนนี้เรามาถึงหน้าสวนตุงละ
มันอยู่แถวไหน
แว่น
อย่าด่ากัน เดี๋ยวกูจะด่าพวกมึงทั้งคู่แล้วนะกูว่าแล้วล่ะ
งั้นช่วยๆกันดูว่าเดี๋ยวเราดูฝั่งขวา ดูฝั่งซ้าย
ดูขวาไปเลย
เดี๋ยวเราตัดไปอยู่ที่หน้าร้านกันเลย
ก็ต้องไปหาที่
ก็เดี๋ยวไปหาที่ที่โล่งๆก่อน
มันเป็นอาหารเหนือ
ตอนนี้ผู้ก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ คืออะไรครับ
ข้าวกันจีน
โอเคครับคิดว่าเราจะไม่เสียเวลา เราจะทั้งสองคอนเทนต์พร้อมกันเลยดีกว่า ซึ่งทั้งสองคอนเทนต์นี้เป็นขนมของภาคเหนือครับ แล้วทั้งสองคอนเทนต์นี้มีรูปร่างเป็นวงกลม มีอันนึงเป็นสีขาว อันนึงเป็นสีดำ ทั้งสองอย่างนี้วิ่งเหมือนกัน แต่ที่ไม่เหมือนกันเลยคือ สีดำมีรูปร่างวงกลมแล้วมีไส้ ส่วนสีครีมหรือสีขาวนั้น มีรูปร่างวงกลมแต่ไม่มีไส้ครับ ด้วยความที่เสียเวลาเราไปหากันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้นะคะเราเหมือนเจอร้านที่เพื่อนให้คำใบ้มาแล้วนะคะ
เหมือนผมจะเจอร้านคำใบ้ที่สามครับ สีครีมไม่มีไส้
โอเคครับ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ของมาแล้วใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างครับ
มีข้าวหมกงาค่ะ
อันนี้ข้าวจี่
โอเคครับ แล้วทั้งคู่คิดว่าอันไหนถูกมั้งครับ
คิดว่าอันนี้เพราะอันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้ไม่แน่ใจ
โอเคครับ อันนี้ใครเป็นคนซื้อมาครับ โอเคครับ อันแรกคืออันไหนครับ อันนี้ถูกต้องครับ อันที่สองครับ อันนี้ผิดครับ ใครเป็นคนซื้อนะครับ เขาโดนทำโทษนะครับ
ให้ทำอะไรครับ
การทำโทษคือ เห็นข้างหลังนั้นไหมครับ นั่นแหละครับ ไปถ่ายรูปกับเขานะครับ
ครับ
ไป ไปครับ
ตอนนี้เลยเหรอ
เอิร์ธ
ไม่อยากไปถ่ายรูป
ปิดรายการเลย ปิดรายการเลย ปิดสองคนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายนี่ทีหลัง
ปิดรายการดิ
ปิดรายการไม่ต้องไอ้นี่ไปทีหลัง
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอเคครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
เมื่อไหรดอกฟ้าจะมองดู